สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่หนองกระมัลบ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาดู แหล่งอนุรักษ์สัตว์ปีกนะครับหรือว่าแหล่งอนุรักษ์นกนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ปีกทุกชนิดเลยนะครับเป็นแหล่ง อนุรักษ์นกนะครับซึ่งมีนกเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับนกครับเยอะมากๆนะครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดครับใครชอบดูนกมาดูได้เลยนะครับที่นี่ นกเยอะมากๆครับ เยอะมากๆครับที่นี่ก็มีนะครับทางด้านนี้ นี่ครับทางด้านนี้ก็มีครับนกเต็มเลยครับ โอ้โหเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูฝั่งทางด้านนี้กันนะครับ ฝั่งทางด้านนี้เดี๋ยวซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับมีทั้งนกเป็ดน้ำนกกระยางขาวเยอะแยะเลยมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ที่นี่คือหนองกระมัลบ้านกระมัลพัฒนาอำเภอ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับดูนกครับ เป็นแหล่ง อนุรักษ์นกนะครับที่นี่ ห้ามล่าทุกชนิดนะครับดูนกครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมครับ